ค่ะสำหรับการประกอบชุดขวดของ Rumble Tuff นะคะ ทั้ง 2 รุ่นค่ะ รุ่น Whisper แล้วก็รุ่น Breeze นะคะ ให้ดูอย่างแรกก่อน ตัวสายนะคะ นี่คือสายปั๊มรุ่นใหม่ ก็จะนุ่มนิ่มใช้งานได้ง่ายขึ้นวิธีการก็คือ ถ้าเป็นของรุ่น Breeze ใส่ทางนี้นะคะ ถ้าเป็นของ Whisper ใส่ด้านนี้นะคะทีนี้ถ้าเกิดเราจะทำเป็นปั๊มเดียว แม่ก็ถอดหนึ่งข้าง ปิดจุกด้วยนะคะ ถ้าเป็นปั๊มคู่ใส่เลยค่ะ ซึ่งในชุดนี้มันจะขายเป็นปั๊มคู่อยู่แล้ว แล้วแต่ว่าคุณแม่จะปรับเป็นปั๊มเดี่ยวหรือปั๊มคู่นะคะสำหรับการประกอบชุดขวดนะคะ ขวดแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ตอนนี้มาเป็นชุดขวดผอมนะคะ สามารถใส่อะแดปเตอร์ตัวนี้สามารถใส่กับขวดผอมทั่วไปได้เลยนะคะ วาล์วมาในรูปแบบใหม่ เวลาล้างไม่ต้องห่วงอีกแล้วค่ะ ล้างกับแปรงทะแยงได้เลย ตัวนี้เวลาล้างก็ใช้ cotton bud ไม่ใช่ cotton bud ฟองน้ำนะคะ ถูอย่างดี อย่าลืมกดกลับไปให้มันเรียบเหมือนเดิม ถ้าขยักดูดจะดูดไม่ขึ้นนะคะ ใส่ ค่ะ ตรงนี้ทำไมถึงทำแยกมาเพื่อให้เราถอดล้างได้ง่ายขึ้นนะคะ จานไดอะแฟรม สายปั๊มไม่ใช่ฝาครอบต่อสายปั๊มอย่างนี้นะคะ ปึ๊บนี่นะคะ ตัวซิลิโคนในรุ่น Breeze จะมีแถมอยู่แล้วนะคะ แต่รุ่น Whisper ไม่มีแถม ฉะนั้นหากต้องการที่จะใช้ก็ต้องซื้อแยกนะคะ ตรงนี้อย่าลืมนะคะ พยายามใส่ให้มันแนบเข้าไป เรียบร้อยค่ะ